สวัสดีค่ะ เจ้เจี๊ยกแฟมิลี่ค่ะ เจ้เจี๊ยกมาบ้านนายแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตรงข้ามถนนไปนะคะ เป็นห้างกลางใจเมืองแหลมห้างแหลมทองเนาะค่ะเนาะ เจ้เจี๊ยกอยู่บนชั้นสองค่ะ เจ้เจี๊ยกมาทำงาน งานเจ้เจี๊ยกเป็นงานใหญ่ค่ะมื้อนี้ ไปเบิ่งวิวข้างนอกก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะห้าง ค่ะ กลางเมืองระยองเลยค่ะนี่ เบิ่งข้างนี่ค่ะ เนาะ บาดนี้มาเบิ่งงานเจ้เจี๊ยกค่ะ งานเจ้เจี๊ยก อันนี้คือ เอาไปถิ่มค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ก็เดี๋ยวนี่แหละนี่
สวัสดีก่อน สวัสดีครับปอน สวัสดี พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ว่ามีทางสิเอา นี่ค่ะ คุณหมอน่ะ เพิ่นเป็นคนเก็บของค่ะเพิ่น เศษถุงเพิ่นน่ะจนผุเบิดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พวกนี้ถิ่มหมดค่ะ ถิ่มหมดเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เจ้เจี๊ยกเคยย้ายมาไว้ให้เพิ่นค่ะ เสื้อสิไปต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ เสื้อกันหนาวนะคะ นี่ค่ะ อันพวกนี้ถิ่มหมดค่ะนี่ถิ่มหมด เพิ่นยกให้เจ้เจี๊ยก เจ้เจี๊ยกบ่เอาค่ะ เจ้เจี๊ยกสิเอาไปหยังเนาะหม้องไว้ก็บ่มี อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นหนังสือค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ของบางอย่างเพิ่นก็บอกให้เจ้เจี๊ยกเก็บไปขายค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คืออะไร ตุ๊กตาค่ะ ตุ๊กตาเนาะ เต็มอยู่เนาะ อันนี้มันมีอยู่ สามชั้น มีอยู่สามชั้นสองคูหาค่ะนี่ นี่ทางค่ะ ทางขึ้นเนาะ เบิ่งเจ้เจี๊ยกต้องเฮ็ดค่ะ ความสะอาด นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจ้เจี๊ยกเคยขึ้นมาดูอยู่ค่ะ แต่ว่า เจ้เจี๊ยกบ่ได้มาเฮ็ดความสะอาดทางเทิงเฮ็ดแต่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่คือ โดนปานใดค่ะ เบิ่งห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเนาะบ่ได้ผ่านการใช้แต่ว่า เป็นดำๆนี่เองเด้อค่ะบ่มีคนมาใช้ค่ะ ค่ะ อันนี้คือหลังบ้านค่ะ หลังบ้าน หลังบ้านมีอีกค่ะ แล้วก็ขึ้นไปอีกค่ะ ชั้นหนึ่งค่ะ มีสองชั้น แล้วก็ชั้นลอย แล้วก็ชั้นล่างเนาะค่ะเนาะ พวกนี้เพิ่นบอกให้พ่อใหญ่เก็บไปขายให้หมดค่ะนี่ นี่ค่ะ เพิ่นสิให้เจ๊เจี๊ยกอยู่สองสามมื้อเด้อค่ะเด้อ จักสิเฮ็ดแล้วบ่แล้วค่ะ ขนของนำพร้อมเนาะ เฮ็ดความสะอาดมื้อนี้สิแล้วบ่ สองชั้น ชั้นที่สามเพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ด <laughs> เจ๊เจี๊ยกก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือถิ่มค่ะ แต่ว่าใช้ได้เด้ พ่อใหญ่เพิ่นสิเอาจักเนาะค่ะเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็ขนของออกจากบ้านเช่ากัน จักสิเอาไปไว้ไสเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็ อันนี้ก็ยังดีเด้อค่ะ นี่ อันนี้ยังดีค่ะ นี่นอนได้เด้อค่ะ นี่ยังดีค่ะ นี่ของเพิ่นเนาะ เพิ่นยกให้เบิดค่ะ แต่ว่าหากเอาไปบ่ได้เนาะ เจ๊เจี๊ยกมีแต่รถซาเล้งอะค่ะ เอาไปบ่ได้ <coughs> นี่ค่ะ งานเจ๊เจี๊ยกก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ จั่งเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ